เขารู้เรา รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งกราฟที่หนึ่ง ถ้าท่านไปแนะนำใครถ้าเขาทำอะไรแล้วแต่ถ้าเขามีเส้นกำลังรุ่งไปแนะนำได้แต่อย่าไปตั้งความหวังเราจะได้ไม่ท้อเป็นการป้องกันตัวเอง เพราะท่านก็ทราบดีคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่กำลังรุ่งจิตใจเขาจะจดจ่อตรงนั้นถูกไหมครับ แต่แนะนำไปได้ถ้ายังไม่พร้อมก็เป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหมครับ นะกราฟที่สอง ประเภทนี้ไม่ดี คนที่รุ่งแล้วร่วงคนดวงตก คนดวงตกเนี่ยสภาพจิตปกติไหมครับ เหมือนบ้านถูกน้ำท่วมแค่คอเนี่ยมีอารมณ์ทำอะไรไหมครับ ท่านอาจจะไม่แนะนำบอกโอ้ไปเจอธุรกิจมาตัว growth factor สเต็มเซลล์ ใช้แล้วหน้าตึงหน้าเด้งนะครับรายได้ดีฟังรู้เรื่องไหมครับ เพราะคิดถึงอะไรอยู่ครับคิดถึงจระเข้จะเข้าบ้านอยู่ถูกไหมครับ ถ้าไปเจอประเภทนี้เนี่ยเราต้องช่วยเขาก่อนถูกไหมครับไปช่วยเขาก่อนนะให้กำลังใจเขาก่อนนะแล้วก็รอเวลา นะครับกราฟที่3ประเภทนี้ดีมาก ประเภทนี้นะครับมีเยอะนะประเภทนี้ดีที่สุดก็คือคนที่ท่านรู้จักที่เมื่อก่อนนี้รุ่ง แล้วตอนนี้ร่วงแล้ว sideway หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี้ยคนนี้เคยรู้จักกันสมมติว่ามีรายได้100,000 บาทตอนนี้เหลือเดือนละ50,000จริงๆว่า50,000ก็มันก็ยังเยอะนะฮะ แต่มันน้อยสำหรับคนนี้ไงเพราะเขาเคยได้แสนถูกไหมครับ นะ ถ้าเกิดว่าไปเจอกราฟแบบนี้เนี่ย ให้ตามให้ดี นะโทรไปหาอาจจะไม่ติดงดใช้บริการชั่วคราว <laughs> อาจจะไปถึงบ้านเลยนะครับ คนประเภทนี้คนกราฟนี้จะทำได้ดีเพราะเขามีเส้นประสบการณ์แล้วก็มีเส้นเวลา แต่คนกราฟนี้นะครับข้อควรระวังนะฮะ เราต้องให้ข้อมูลเขาให้มากที่สุดแล้วอย่าให้ข้อมูลผิดนะครับ ให้ข้อมูลผิดคนนี้ได้ล้านไปบอกได้2 ล้านนะครับไปพูดโกหกข้อมูลโกหกบางทีเขารู้เยอะกว่าเรานะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอธิบายเองไม่ได้นะครับ อย่าอธิบายให้มาฟังที่นี่มีคนพูดให้ ง่ายกว่าไหมครับ ทุกวันเสาร์นะทุกวันเสาร์บ่าย 2จะเจอผมที่นี่ ทุกวันอังคารทุ่มหนึ่งเจอพอที่นี่เพราะฉะนั้นให้คนสำเร็จพูดให้ง่ายกว่าไหมครับ พาเพื่อนมาส่งเพื่อนกลับแล้วรับตังค์แค่นี้ ทำธุรกิจเกินง่ายไหม รับเงินรับไหว้ถ่ายรูปมีแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านเข้าใจกราฟนี้แล้วเนี่ยท่านก็จะโฟกัสได้นะครับกราฟที่4กราฟสุดท้าย กราฟนี้ก็ดีนะแล้วก็มีเยอะด้วยกราฟไหนครับคนที่ท่านรู้จักที่เขาทำงานกินเงินเดือนอย่างเดียวแล้วไม่มีมรดกชีวิตนี้กินเงินเดือนผ่านมา5 ปี10 ปี20 ปีคนกินเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยกราฟจะไปทางไหนครับ เขียนได้ไหมครับ ไปไหนครับ ชีวิตเขาจะราบเรียบนะครับอันนี้หมายถึงว่าคนที่ทำงานกินเงินเดือนอย่างเดียวแล้วประหยัดนะครับถ้าทำงานกินเงินเดือนอย่างเดียวแล้วไม่ประหยัดมีลูกสัก5 คนแล้วชอบเสี่ยงดวงชอบเล่นการพนันชีวิตจะเป็นยังไงครับ ใครขับรถป้ายแดงมาที่บ้านไม่ได้จ้องนั่นแหละดูอะไรก็ทราบไหมครับ ดูเลขท้าย ชีวิตจะเป็นไงครับชีวิตเขาจะวุดวัดวุดวัดมีมีหมดหมดโอดอยากรวยก็ไม่ทนจนก็ไม่นานเป็นเศรษฐีก็ไม่เกิน7 วัน บางคนแทงหวยงวดหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ยกล้าแทงหรือว่าแทงผิดต้องแทงใหม่ไหมครับ อันนี้มาเปิดเบสิก 8,000 กว่าแล้วได้ของไปใช้แล้วไปแนะนำผิดคนแนะนำใหม่ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคนที่กราฟรู้วัดเนี่ยผมเนี่ยเป็นกราฟนี้เมื่อก่อนกินเดือนแล้วอยู่กราฟรู้วัดครับมีหมดหมดโออยากอยู่กราฟนี้ผม คือเราเจอธุรกิจนี้แบบตกใจดีใจตกใจมันมีธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอลงทุนเท่านี้แล้วทำแบบนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นคนที่กินเงินเดือนเนี่ยปัจจุบันนี้ท่านว่าเงินเดือนพอใช้ไหม